สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็บรรยากาศอยู่ตลาด วาริชเนาะค่ะเนาะอำเภอวาริช
ก็เต็มก็ตลาด
คลองถมวาริชจ้ะ น้องอุ้มขายดีบ่น้องอุ้ม เปิดหน้าสวยๆหน่อยลูก เปิดหน้าให้ดูหน่อย น้องอุ้มคนสวย จ้าขายดีๆเด้อลูก พ่ออุทิศแม่พิมพ์เดินเที่ยวชมตลาดนัด
มื้อนี้พ่อจินมาขายถุงเท้าเด้อมื้อนี้
อ๋อแม่นพ่ออุทิศอยู่บ่เนาะคือบ่เห็นหน้า
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่ครับ มาขายของซอยพ่อตก
<laughs> อันนั้นกระป๋าตรงเป๋าตังเป๋าตุง <laughs> เปิดหน้านี่เด้อบ่เห็นหน้าบ่หัวป๋าตรงเด้อหั่นจ้าเห็นหน้าแล้วบัดนี้แม่นแล้วโตจริงเสียงจริงเนาะจ้า
เปิดอยู่บ่หัวล้านนี่
<laughs> บ่ต้องดอก <laughs> อันนี้ก็แม่นเจสนมคนสวยบ่นี่เนาะแม่นบ่ขายดีๆเด้อจ้าเด้อ
จ้า จ้า โอ้ยงวดนี้จะมีโชคกับแม่พิมพ์อยู่เด้องวดนี้นะ
จ้าโอเคจ้ะ
โปรดติดตามแม่พิมพ์ให้ดีเด้
กดติดตามดีๆเด้อพ่ออุทิศแม่พิมพ์
อ เดี๋ยวมีเฮเดี๋ยวมีเฮ
จ้าเดี๋ยวมีเฮ
ตัวเองใน YouTube ก็ติดตามได้นะครับ
จ้า
เอาท้ายเอาลูกสาวเขาได้ทั้งนี้ลูกค้า
<laughs> ลูกค้าก็มีแต่สวยๆเนาะจ้ะเนาะ พ่อค้าก็เว้าม่วนก็ขายดี
เอาเชิญก่อนจ้า
ไปไปหายางส้มบาดนี้ จ้ะยางส้มเนาะ
ไปปีแรก
เออ
เจ็บปะละน้องเจ้ายัง
คนหลายหลายเนาะจ้ะเนาะบรรยากาศ มีแต่ใหม่ๆงาม
ร่วมทำบุญนะครับ กาชาติครับ ครับผมร่วมทำบุญนะครับช่วยงานกาชาดนะครับ
บรรยากาศคลองถมเขาเนาะจ้ะยามมื้อแลง คนเยอะแยะวันนี้ พ่ออุทิศก็ย่างบ่เหลียวหลังเลยจ้ะ จ้ะพาพ่ออุทิศมาเล่นสไลเดอร์เนาะจ้ะเนาะ <laughs> ไปขึ้นเลยสิเสียเงินให้พ่ออุทิศ
ขึ้นยังไงเพิ่นบ่อยขึ้นบ่ได้แต่เด็กน้อยขึ้น
ขึ้นรถอันถอดหมวกออกก็เป็นเด็กน้อยแล้วจ้า
เรียกว่าถอดหมวกเว้ย
<laughs> ไปแกมก็เด็กน้อยเป็นเด็กน้อย จ้ะ ตลาดคลองถมอำเภอวาริช นี่เลยจ้ะบรรยากาศรอบๆตลาดข้างตลาดเพิ่นเนาะจ้ะเนาะคือสวยๆ
ยาดื้อยาดื้อ
พิมพ์ถ่ายให้เบิ่ง วิวสวยมากๆเลย มีสวนสาธารณะอยู่อ้อมเลยจ้ะ จ้ะ ร้านเสื้อผ้ามือสองเนาะจ้ะ หลายขนาดเลยจ้ะ หนาวๆมาแล้วก็ขายดีเสื้อกันหนาว เอาที่เจ้าได้หยัง
กำลังแนมแนมมันอันอยู่นี่ล่ะเบิ่งอยู่นี่ล่ะ
กำลังชมๆ <laughs> จ้ะ
คนไล่หลาย
ตลาดอำเภอวาริชคนหลายอยู่เหรอจ้ะ คนมากมาย เลือกซื้อเลือกชม มื้อนี้พ่ออุทิศแม่พิมพ์ก็มีเวลาเดี๋ยวมาย่างเล่นนำเพิ่นจ้ะ ไปไหว้พระขอพรมาแล้วก็มาย่างผ่อนคลายอยู่ตลาดนัด เพราะท่านได้ขึ้นเมื่ออยู่กำลังสิเมื่อละล่ะ จ้ะ หลายหลาย ไอ้พ่อข้าพญาอุทิศเล่นอันสไลเดอร์แล้วก็บ่เล่นซับ ย่างบ่เห็นหลังละจ้ะ ไปเร็วมากๆเลย
เอาเขามาเอาเซียวข่อยละดิเท้า
สร้างเป็นเนาะ
จ้า สวัสดีจ้าแม่เฮาขายดีบ่จ้าขายดีบ่
เอ้ยแต่แม่นเพิ่นหาเฮ็ดแนวสบายเนาะ
โอ้ยบ่เห็นกันโดนคิดฮอดเด้บาด
เฮ้ยแปลว่ามื้อนี้วันหยุดแม่นบ่นี่
จ้าวันหยุดจ้ามาเที่ยวพากันมาเที่ยวเก็บภาพสวยๆไปสู่ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะจ้าเนาะ
โอ้ย โอ้ยแต่แม่นหาแนวเฮ็ดสบายเนาะ
ขายดีคือเก่าเนาะแม่เฮา
ขายดีคือเก่ายังว่า
ขายดีบ่ดีในเบิดสองรถเลย <laughs> เพิ่นน่ะลูกสาวเพิ่นกับพวกงาม
หาแนวเฮ็ดนะพ่อแม่น
บ่เห็นหน้าดอก
เฮ้ยเท้า เวลาเปิดนายพ่อเบิ่งแน่เปิดนาแน่เปิดนาพ่อนาพ่อเบิ่งแน่
เพิ่นหน้าดูยังสวยคือเก่าบ่ลูกอ้ายผู้งามกว่าเก่าเนาะ
ยังสวยคือเก่าอยู่โอ้ยงามกว่าเก่าพุ่นล่ะเนาะ
<laughs> จ้ะ ขายของทุกอย่างทุกสิ่ง
พุ่นน่ะพ่อเซียวพ่อเซียวก็เฮ็ดอันอยู่พุ่นน่ะทางในพุ่น
<laughs> เพิ่นเอาเงินบ่ทันแล้วเนาะโอ
บ่ทันเลยตอ้น
ยขายดีๆเด้อจ้าเด้อ จ้ะ
เขาเจ้าว่าผมมาขอเลข
นี่ก็ขายรองเท้าเนาะจ้ะเนาะร้าน หมู่กันนี่ล่ะจ้ะ
มาเล่นบ่มีเงินกินข้าวเด้
จ้ะหมู่กันเนาะจ้ะ หมู่พ่อใหญ่อุทิศยืนเว้าแวะๆขายอยู่นั่นจ้ะ อันนี้ก็เนื้อย่างสาขา2จ้าของพ่ออุทิศจ้ะ จ้ะเพิ่นมาเยี่ยมลูก
มาเยี่ยมน้องไส้มึงนี่มาเยี่ยมน้องไส้
ข่าย มาเยี่ยมเครือข่ายเพิ่นเอาอีหล่ะเออ เอาละยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
พอดีพอดี
ไปแล้วแม่ค้าไปไสเนาะ แม่ค้าคือบ่เห็น ขายดีบ่ล่ะล่ะมื้อนี้ ใกล้สิเบิดละติใกล้สิได้เมื่อละติ
คือขันคน
<laughs> จ้ะสาขา2เพิ่นขายอยู่วาริชเนาะจ้ะเนาะยังไดก็มาอุดหนุนเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ จ้ะร้านขายผลไม้จ้ะ ขายยำยำยำในพิมพ์พาชมตลาดเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้
แม่ว่าตรวจมากินแบบนั้น
ของน่ากินทั้งนั้นเลยจ้ะ
แม่ ชอบกินแบบให้
ผัดไทยกุ้งสดครับ
ขายดีบ่จ้า
โอ้ มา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  ขายดีครับขายดีขายดี
<laughs> ใกล้สิได้เมื่อแล้วตัวนี่ขายใกล้สิเบิดแล้วนี่แหมโอ
ถ้ามีทางอ้อก
<laughs>
อันนี้ถุงละจักบาทครับนี่
เหมาหมดนี่ได้บ่จ้านี่
3 ถุง 100ได้ป่ะครับ
อัน2ถุง200ได้บ่จ้า
ห่วยมาบอกไปตา มาบอกไปจะได้แฟน
<laughs> พอที่เราจะซื้อ 2 ถุงสอง
เปิดหน้าแม่บ่เห็นหน้านี่แม่พ่อค้านี่แม่
<laughs> น่าเป็นจังไดบุญเนาะโอ้ย
ฮะ หน้าเป็นมันแม่ร้านอันพ่อใหญ่ซีบ่นี่ครับนี่คือยังไงนี่
แม่นร้านพ่อใหญ่ซีบ่เชื่อดอกคันบ่เห็นน่ะ
บ่เสียดินี่
แม่นบ่โอ้ยแม่นอีหลีตัวละน่ะเนาะ
ก็เปิดออกตั้งแต่ในแม่ละเนาะ
<laughs>
อันนั้นแม่นเมียเพิ่นบ่ฮือกิ๊กเพิ่นฮือจังได
อันแม่นแม่ปีบ่นี่
กิ๊กบ่
กิ๊กเพิ่นบ่นี่โอ้ยเนาะ คือขายดีเนาะจ้ะเนาะเพิ่นน่ะ ขายดีขนาดเลย จังว่าเอาย้ายฟังแล้วบ่จังว่าเอาคือบ่เห็น
เจ้าบ่อยู่เนาะข้อยก็มาอยู่ฝั่งนี้
โอ้ย
เจ้าอยู่เขาก็อยู่น้ำเจ้าเหรอเนาะ
เอ้ยมาอยู่อันคนละฝั่งละฝากันหมดแล้ว
ก็เอามาหน่อยมันก็สิเบิดไว้แท้มันจะแค่ได้ว่าครับ
70 บาทโลนึงค่ะ
เอา อันร้านนี้ก็เปิดหน้าเปิดตาแท้ร้านนี้
ค่ะย่านคนบ่เห็นหน้าจ้า
โอ้ยดีดีมากมากเลยใส่ละเสี่ยวเฮาไปใส่ละ
เอาปลาจักหาตัวนะครับนี่ซุ่มย่างสุกๆนี่มีบ่นี่สุกแล้วนี่นะ
ปลา ปลาหาตัวลอยได้บ่
ไม่เฮ็ดเป็นตาดันนายถึงมึงได้เห็นตาด่างโอ้ยพี่น้องกัน ผู้สาวยางทั้งหลังอยู่แล้วเท้า
โซ่ดัก
อันพ่ออุทิศเพิ่นต่อปลาอันเสี่ยวเพิ่นหาตัวลอยว่าซั่น
เพิ่นให้กินซื่อๆตัวขันเจียว
ให้ซื่อๆแล้วแม่นบ่จ้า
ปานเป็นสจ
เอากับผู้แทนครับมันกลับไปส่งนี่แล้ว
เพิ่นน่ะว่าอาบๆอยู่พุ่นเสี่ยวเพิ่น
แต่เนี่ยเปิดหัวล้านก็อยู่เฮียนนี่บ่เนาะ
ห้อมสิว่าเบอร์ใดเนอกจ้าห้อมสิว่า
ขายดีบ่แม่เฮา
บ่ได้ขายอยู่ได้ล่ะ
ขายได้อยู่เนาะ
เรื่อย
โอ
อันนี้ร้านนี่เพิ่นขายอยู่อันอยู่ใส่พ่อใหญ่ได้ละขายนี่
้ อยู่อัน อยู่สว่างก็ขายจ้า
มื้อนี้อันเพิ่นอยู่
พ่อใหญ่ทักษิณ
พ่อใหญ่ทักษิณโอ้ทักษิณเพิ่นอยู่ต่างประเทศพุ่นเด้อคนละอย่างเด้อ
โอ้ พ่อใหญ่ศิลจ้าพ่อใหญ่ศิลกับอันแม่อีหยังก่อนละฮึเสี่ยวเฮาก็ลืมชื่อกัน
แม่ยังไม่แซว
แม่แต้วจ้าขายดีๆเด้อจ้าแม่แต้วขายมันเบิดเด้อจ้า
แต่
มื้อนี้ขายมันเบิดเนาะ
บ่แม่น <laughs> มาเบาบ่ถือมาเผาปลาเนี่ยแหละมาสร้างปลาเลยครับหมู่นี่
อันนี้ เด้อจ้าพ่อใหญ่อุทิศเราอัน
มื้อนี้มาตลาดวาริช
เห็นเสี่ยวเราบ่ได้เราเป็นซักๆเขาเลยจ้ะ
โอ้ยเขาคือฮอดคักแต่บาท ไปแล้วกันว่า
นี่ล่ะเพิ่นกำลังเผาใหม่ๆสดๆเลยจ้ะ
นี่แหละครับบรรยากาศอันเผาปลาอัน อยู่วาริชครับอยู่ไสก็คือกันเฮ็ดจังซี่เบิดเลยครับ
พออุทิศ
นี่ล่ะคนเผาฮะ
งวดนี้คันเจ้าบอกเลขบ่ถูกเด้อข้อยสิเอาเจ้ามาหันคือปลาเผาเลยเด้อเจ้าเตรียมตัวไว้
ง่วงคือวาง คือว่าจังได๋บ่ล่ะเนาะ 864
เจ้าเตรียมตัวไว้ ต้องบอกให้ถูกเด้อท่านผู้ชมเบิ่งนำกันเด้อจ้ะเด้อ
864บอกพี่น้องรอดอบตฝันแล้ว
อบตเอาสัมภาษณ์เสี่ยวเฮาซั่น
นี่อบตนี่ถามสัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เดียว
เอาการันตีบ่
เอาเดี๋ยวหา
พออบ
ได้
ปากกา
ตเฮา
100%
ว่าตัวใดล่ะจ้า
864ว่าหันนี่ฝันได้ 84ยังบ่ซื้ออยู่
แน่นอนบ่นี่ <laughs> นี่เด้อฟังนำกันเด้อจ้ะเด้อเพิ่นบอกเลข864แม่นบ่จ้ะงวดนี้
แม่นแล้วแม่นแล้วจัดเต็มเลย
นี่เพิ่นก็ดวงเฮงนี่เพิ่นถือเลขตลอดคือกันจ้ะ เอายิ้มแหน่คันเว้าแล้วก็ได้หันหน้ามายิ้มแหน่
โอ้ยไปเยี่ยมซะยังได้เยี่ยมใส่ไฟเขาก็ว่าพี่บ้ารถเนาะ
<laughs> ยิ้มใจพี่แหมยิ้มใจแม่พิมพ์พี่แหม จ้ะฟังนำกันเนาะจ้ะเนาะโอเคจ้า
เอานี่ใส่อันว่าอันไอพ่อสินได้ตัวใดนี่เอาอันเขียนให้ท่านผู้ชมเบิ่งดูนี่เอา
เอาเขียนให้แหน่
เขียนให้เพิ่นเบิ่ง
เอา
เอาตัวน้อยๆกับตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะสิได้ปังๆเฮา
ใหญ่ๆรอด เพราะว่านี่มาสัมภาษณ์พ่อสินนี่เพิ่นผู้เพิ่นถือเลขประจำ คนดังในวาริชนี่ครับนี่คนดังในวาริช
จ้ะ
มื้อนี้มาหาหมู่คนดังในวาริช
จ้ะ เพิ่นก็ถือเลขมาตลอดเด้จ้ะ
ช่วยเบิ่งดูนี่งวดที่เท่าใดนี่เอานี่งวดที่เท่าใด
งวดที่เท่าใดเนาะจ้ะงวดนี่แหม
งวดสี่งวดสี่
งวดสี่
งวดสี่โอ้นี่จ้ะเบิ่งนำกันเนาะท่านผู้ชมนะ
ปาดคือคักแต่เขา
โซ่ดูจ้ะ
นี่เด้อนี่คนปังคน ปังตลาดอันประจำเขาเลยนี่
คลองถมเฮาเนาะจ้ะเนาะ
คลองถมเขานี่
อยู่วาริชเฮานี่ล่ะจ้ะ
คนเผาป่าเลยครับ
พ่อสินปลาเผาจ้ะใหม่ๆสดๆทุกมื้อเลยจ้ะ เพิ่นเฮ็ดแซ่บเฮ็ดสดปลาเพิ่นก็โตอ้วนๆจ้ะ
ก็เอาเขาเมื่อกี้ก็ดีแซ่บเนาะ
ท่านผู้ชมก็มาซอยอุดหนุนได้เด้อจ้ะเด้
คุณเด้เขาจี้อยู่นะไปจี้ข้างเขา
อ
คนที่ให้เขาเลย
จ้ะ
จังมาเอาเขาเมื่อกี้ก็ดีแซ่บแต่นะว่า
จ้ะไก่ใต้น้ำ
ขายดีบ่จ้า
สวัสดีครับ
ขายดีบ่ลูกก็สิขายดีเนาะเป็นตะกินเมื่อทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะตาแซ่บครับ
ครับ โอ้เป็นตาแซ่บครับมื้อนี้เพิ่นขายอยู่วาริชนะครับลูกใต้นี่ครับขายอยู่วา
ครับ
โอ
ริชครับ
ค้รับผม
พ่อค้าก็เว้าม่วนแม่ค้าก็น่ารักเนาะจ้ะเนาะ
ค่าการ รูปรอไปค่ากับผู้งามครับมื้อนี้
ครับผมกับสมกันนั่นแหละครับ
<laughs>
นี่ ทองใบยกธรรมดาแล้วครับ
ขายดีๆเด้อจ้า
ค่ากำลังเข้าร้านมันพอดีครับ
จะขายดีๆเด้อลูก
ครับผม
ขายมันเบิดจ้ะเด้อมาอุดหนุนเพิ่นเด้อจ้ะ
อย่างครับเต้าบาทครับมื้อนี้ผู้ใดอันมายืนอยู่กล้องนี่มื้อแรงก็เปิดเบิ่งได้เลยนะครับนี่เด้อ
จ้า
ครับ
ผู้ใดเบิ่งก็จะถือเลขหมดทุกคนเด้อจ้า
ครับไก่ใต้น้ำนะครับซี่โครงซี่โครงบกครับเนื้อ
จ้าจ้า จ้าขอบคุณนะคะ เหมือนกันเนาะจ้าเนาะ
สมพู่อาบน้ำยังสมพู่
ขายดีบ่ครับเนื้อเอาเนื้อจัก ขอเนื้อยัง10 โลเลยครับ
ขายเนาะจ้ะเนาะ
เอ้าที่ขอบอกครับ เอาตัวเอาถุงมาใส่ครับ
แต่เพิ่นถือมาจากเนาะจ้ะ
เอาข่อยพ่อหัวหน้าข่อยพ่อนี่แม่ทอง
เอาใส่ถุงนี่ เนื้อใส่ถุง ก่อนครับ
ครับขอบพระคุณครับ
เอาไปจังไหนมาจังไหนล่ะท่าน
นี่ลามาทายเอาหัวหน้านี่แหละครับ
เห็นกันเห็นกัน
เอาบ่ห้วย
เออนี่แหละครับ
เห็นกันก็ดีใจ
เอาหัวกับหนา
เปิดหน้าเปิดหน้า
แล้ว
บ่เดี๋ยวปิดดังไว้ก่อนท่าน
เปิดหน้าเปิดหน้าออกเปิดหน้าออก
เอ้า
เฮ้ยโควิดสิติด
ไว้แป๊บเดียวแป๊บเดียว
จ้ะหัวหน้
แป๊บเดียวครับหัวหน้าครับ
มีอย่างนอครับยังสู้เหมือนเดิม
าผู้จัดตลาดเนาะจ้ะเนาะจ้าโอ้สุด
ยังสู้เหมือนเดิมนี่
จังซี่บอกเขาว่าไม่รุนเอ้ย
ยอดเลยจ้ะ
ซ้ำนี่
จ้ะเป็นบรรยากาศคนหลายขนาดเลยจ้ะมื้อนี้ ตลาดนี่เพิ่นขายดีขนาดเลยจ้ะ คนเยอะมากๆเลย